หลุดอย่างง่ายมันมันเราเราเราต้องปรับตัวตามน้อง ชายหลุดอย่างง่ายเราต้องใช้กองหลังที่มันมีความเร็วมีความคล่องขึ้น
Please be making
แล้วก็เรื่องการคุมนักเตะคือแทงจังหวะ สมมุติถ้าเกิดมันกำลังเลี้ยงลายแล้วกำลังจะพ้นอะถ้ามันแทงยังไงก็ต้องหลุดไป จะอธิบายยังไงวะเนี่ยสมมุติอันนี้ประตูนะกรอบสี่เหลี่ยมนะนี่กองหน้าเขาก็ได้แล้วนี่กองหลังเรา สมมุติมันตีคู่กองหน้ามันกำลังจะแซงอย่างเงี้ย ถ้าเขาแทงอะยังไงกองหน้าโฉบไปเอาบอลทันถึงก่อนอยู่แล้ว มันจะเป็นเหลี่ยมนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากะให้แบบเมื่อก่อนแบบเมื่อก่อนนะถ้าเกิดตีคู่อย่างเงี้ยแล้วแทงไม่หลุดหรอกเพราะ เอ ไอ กองหลังจะเอาให้ แต่อันเนี้ยสมมุติถ้าเกิดแทงไปปุ๊บกองหน้าถึงก่อนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราปล่อยแบบเหมือนคิดว่าให้มันเล่นเหมือน patch ก่อนอะยังไงก็หลุดไปยิง แต่ว่าเราอาจจะต้องคุมตัวให้ดีขึ้นหรือใช้ตัวที่มีความเร็วขึ้น เพื่อให้ไปบีบพื้นที่ให้เขามุมแคบที่สุด แล้วก็เล่นยากที่สุดหรือ delay ให้เพื่อนมาซ้อนตัวอื่นอะไรแบบเนี้ย คือมันมันก็ต้องมีวิธีการปรับเปลี่ยนตามน้องชาย มันจะประมาณนี้เห็นภาพปะ